พี่น้องคะ <laughs> มาบ้านยาทั้งที่เฮาต้องเอาให้คุ้มนะคะสิเฮ็ดคลิปพาพี่น้องไปเก็บหมากกระทกโลกค่ะ มาเบิ่งกบก่อน พี่น้องเอ้ยเบิ่งกบเบิ่งกบเบิ่งกบ เลี้ยงเอาหยังเกียมันนี่หัวอาหารบ่
อืม
อืมตัวใหญ่ให้ สิพาไปเก็บหมักบกเอ้ย <laughs> ไปเก็บอันหมากกระทกโลก กับพ่อสอ พ่อสออาบน้ำไปบุ
ผู้ใด
มึงอะล่ะ
บ่ให้ไปอ่านแล้วกูน้องของก็ตื่นเนาะ
ไป มันสูงปะ
อืม
<laughs>
อยู่หันหลังบ้าน
เดี๋ยวเอายางก่อนที่ล่ะ
ย่างไปรวด
มา
บ่แม่นอัน
กูเสียวถึงตี
คือมันสุกอัน
สอดจังใดสังเกตจังใด
คือมันออกเหลืองๆจังหน่อยเนี่ย
เอาถือ
ว่าหัน คือมันจะกูเก็บไปกินต้มนี่ละสวยนี่
มึงเก็บไปแบบใดอ่อนบ่
บ่มันก็สุกนี่แหละแต่ว่ามัน
อ๋อสังเกตจังใดสังเกตกลมันสิบ่สิบ่
อันซุมันออกเหลืองๆนี่
เรื่องเหลืองหาเทียมเป็นโรคเด้
บ่มันเป็นเหลือง เหลืองมันนี่เลย
เก็บบ่ เก็บบ่เป็นเนาะ
มันก็บ่สุกดอกแต่ว่ามันเออมันกินได้แล้วนี่
เออ
ซุมันสุกเหลืองๆอีหลีน่ะมันหล่นเองเออนั่นล่ะอันนั้นซั่นล่ะเด็ดโลด
นี่บ่
ข้างในในเป็นบ่มี
พี่น้อง
ก็เห็นได้น้อยนั่นน่ะ
ทั้งหลังคาเหมือนอันคนบ่เก็บปีละเที่ย
เนี่ย
อ๋อก็บ่ดึงมันเหี่ยวตัวนี้
มันบ่ได้เหี่ยวดอก
วงขวดมันหลุดแล้ว
แต่ก่อนมันหลายกว่านี้ดิ
โอ้เด็กของฝากจากพ่อสอพี่น้องมากระทกโลก
เอามันหลายคือหยัง
หรือว่า อันนั้นเขาเอิ่นสวรส
แม่นบ่
ภาษากลางเขาเอิ่นสวรส
มัน
ดกอยู่แต่มันบ่บ่บ่สุกปานใดวะ
พุ่นน่ะย่างเขาไปเอาข้างในพุ่นน่ะ
ย่างเข้าไปตั้งใดอันเด่นด้วยนั่นสุกบ่น่ะ
เออ
แย่ตกบกสวม
โอ้โห
<laughs> หัวตำ หัวตำไม่
ตรงในในน่ะด้วย
มันน่ะมันกินบ่ทันแม่นบ่มันหล่นเต็ม มันน่ะนั่น
ผู้ใดคือเฮ็ดอันห่านมันดีแท้
กินนั่นล่ะเฮ็ดเอา
เตี้ยว้ามันก็สิเฮ็ดเป็น
เอากูก็ค่อยเฮ็ดไปเฮ็ดมา
กระเทยหยังก็สิเฮ็ดเป็น
เฮ็ดเป็นแต่เนี่ย
เฮ็ดนักพัฒนา
เฮ็ดเป็นตั้งแต่บางแนวบางแนวก็เฮ็ดบ่เป็น
อืม ให้ได้ย้อนจักเลียงเนี่ย บ่แม่นเรียนแต่น้ำใหม่
เสียใจค่ะ
เฮ็ดเป็นแต่งานจังซี่ล่ะ งานบ้านขี้ข้าน
กระเทยอันนั้นเนาะ
มา
กระเทยเกษตรกรเนาะ
เกษตรกรก็ได้เงินใช้ขึ้นมาแล้ว เกษตรกรได้เงินใช้
ได้เงินใส่ย้อนบ่อะ
ใช้อยู่เด้
ก็ได้ไปคุณโอ้ยมันก็แต่แม่นเอาแต่กันน้อยอ่อนมันเนาะ
เอากูจับบ่เก็บบ่เป็น
มันบ่สุกคุณน่ะคุณน่ะคุณน่ะ
ไปเอาที่ล่ะ
ไม่สุกๆมันมันนั่นครับ
ให้ได้เล็กนั่นน่ะนี่ เป็น
เออมันบ่สุก
บ่
คุณน่ะคุณน่ะเข้าไปข้างในสวนคุณน่ะ
เขาไปจังใดให้กูไปจังใดข้ามนี่บ่ มิแต่บอกกูไปกูสิฮู้ทางติ
เลือดขาของดัง แต่ตะกี้น่ะมันหลายอยู่ได้บัดนี้มันกินบ่ทันมันลนทิ่ม
เอาเล็กบักไฟที่เฮาไปลักตะกี้มันมีบ่เดี๋ยวนี้
ผมไฟหางมันสิเป็นยามนี่
ตะกี้เฮาไปลักบักไฟเนาะตัวน้อยๆเนาะ
เออทั้งหมดไฟทั้งหมดเดียวเนาะ
ทั้งบักแง้วทั้งบักไฟพี่น้องอยู่นี่โอ้ยบ่อึดแต่แนวกินที่ทำมาบ้านยา อื้อ นะ
หลายขึ้นยังนี่
บ่แม่นของเจ้าของเด้ติ
เออบ่มีของเจ้าของแต่ว่าต้นบักไฟเขาเจ้าจนว่าหล่อนแกะ
แต่ว่าอันต้นบักไฟมันต่ำๆเนาะ
มูลเบิด พากันปีนเล่น
อืมพากันปีนเล่น
ต้นนั้น เป็นกระสอบพุ่นน่ะ
ใส่ทางนั้นเป็น
เก็บไปให้พระบางหันเป็นกระสอบพุ่นมันหลาย
บู๊จังสิกระปุกเดี๋ยวนี้ติดเตยว่ะ
อืม ปลูก
โอ้เรียกเพียทั้งเพีย
เออก็หันละมันหลายอยู่
แต่ว่ามันสิแก่บ่เท่านั้นล่ะ
แก
ใส่ทางใดแก่สิแก่บ่เนี่ย
แกอยู่ บ่เห็นบ่ได้สุก
เบิ่งจังไดวะ
มันก็สิออกใสๆนี่ได้เห็นบ่มันก็สิมันมันก็สิบ่เขียวปานใดเห็นบ่
มันสิ อืม เนี่ยเอาไปหลายใส่มันว่าบ่สุกนั่นน่ะสิกินบ่ทัน
เอา มันก็มันก็ไปบ่มไว้มันก็สิเหลืองอยู่บ่แม่นไปบ่มไว้ดอกเอาไปทิ่มวางเอาไปวางไว้มันก็สิเหลืองของมันเอง
แม่นบ่ อืมอันนี้เฮาปลูกเองบ่เฮ้ยมันเกิดเอง
ปลูกเองจ้ะ
ว่ามันเกิดเอง
ต้องห่วงจ้ะ
อันนี้ยังนี่บอนยังนี่
เผือกบ่อนหาม
ปลูกเผือกความ
บ่อนจะก็ได้สิปลูกนะ
จักละ
อันนั้นต้นดอกจิกดอกขจรต้นมันกินเป็นบ่เก๋
ฮะ
แล้วมันกินเป็นบ่
กินเป็นอยู่กูก็ไปใส่แกงหน่อไม้อยู่
ดอกขจิกโอ้ดอกขจรแหมดอกขจร
แม่นผักคิก
เอออันนี้มันเป็นพันดอกแหม
เออนั่นล่ะเก็บเอาดอกไป
มันบ่แม่นบ้านมันบ่แม่นดอกคิกบ้านเฮาเด้
เอา เป็นดอกขาวๆแหม
เออมันเป็นดอกขาวๆอยู่แต่ว่า
ที่เขาเจ้าใส่แกงหน่อไม้
นี่แม่นี่แม่นี่แม่
เออนั่นล่ะ
อันนี้มันพันเก็บดอกแหมมันบ่แม่นอันมันมันบ่มีหน่วยเด้
นี่เด้ช่อมัน
มันบ่มีอันนี้แหม มันจะบ่มีฝักมันจะบ่มีลูกมันนี่
อืม
ที่เขาปลูกขายในกรุงเทพฯพันเดงเอาไปปลูกแหมกูสร้างไม่หลายอยู่
กูสิไปปลูกซ้าย
ปลูกที่บ้านตัวมึง เบี้ยเผือกมึงอยากได้บ่
เผือกอิหยังอีก
เผือกหอมเผือกน้ำ
เออเดี๋ยวกูสิมาเอาใหม่
หอมหอมเด้อ
กูปลูกว่าเป็น มันคนมือห่อนไหม
มึงเอาบ่ มึงเอาบ่นะ
อิหยังน่ะ
เบี้ยต้นนั้นนั่นแหละต้น
ต้นขจรน่ะบ่
ต้นกระจรนั่นแหละ
อืม
เอาไก่เข้าสวนกูได้หนึ่งเนาะ
จักแล้ว
แหมมึงมุนเอเล่เลย โอ้ยสร้างแต่สัว
อิหยังล่ะเฮ้ยอิหยังน่ะ
ใส่
นั่นล่ะ
ต้นนั้นคลอโรฟิลหันไหมผักอันที่กินล้างสารพิษในลำไส้ไหมแซ่บๆด้วยล่ะกับตับหุงกับปนกับลาบกินได้เบิดล่ะ
กินก็ยัง บ่
ยามกินเห็นไหม
อืมบ่เคยกิน
เอาอีนี่แม่มึงบ่ฮู้จัก
กูบ่เคยกิน
มันล้างสารพิษในลำไส้เห็นไหม มึงเอาไปกินไหมมันดีได้นะมันดีถอกลำไส้ไหม
ไปฮักพี่บ่
เออ
มีเหล้าผ่าบ่
บอเนี่ย
อิหยัง
อัน หมากหมากอันนี้
มาอีกอีก
มันกระทกโลกนี่ล่ะ
เออมันกระทกโลกกินอยู่
มันก็เอา
แต่ว่าอันนั้นกูกินบ่เป็นผักอันนั้นนะ
เอาแซ่บได้ล่ะมันบ่มีรสมันบ่มีรสชาติขิวบ่มีรสชาติขม มันไร้กลิ่นเห็นไหมแต่ว่ามันหัก รสชาติมันก็จะออกมันมันธรรมดาแหละแต่ว่าสรรพคุณมันดี
ป้าพอละ ไปพาบกบกปะ มีบกบกเย็นวะ ไป
โอ้เวลาไปยังจะ
มารับบักไฟ
เวลาบอกไป
พี่น้องมาพาบักบกเด้อบัดนี้ ภาษาภาษากลางเขาเอิ้นหยังวะ
ก็บอก
มักกะบกวะ <laughs> ผู้ใดฮู้ภาษากลางคอมเมนต์มาเด้อค่ะพี่น้องบักบกบ้านเฮา นะคะบักบกบ้านเฮาผู้ใดฮู้ภาษากลาง เขาเอิ้นว่าอีหยังวะเขาเจะบ่เคยกินเขาจังได
แม่นอยู่บ่ฮะ
ขบกบ่มักขบก
จากมึงถามมึงต้องถามไอ้โต
เอามาพา
เราเป็นคน
พ่อสอ
เราเป็นคนอันนั้นเนาะเราเป็นคนกลาง
มึงคือจอยคือว่ามึงเป็นโรค
<laughs> ห่ามึงเอ้ย
เขาคือซาวมึงตายตอนนั้นมึงป่วยหนักดิ
บ่ละ
มึงกินเหล้าหลาย
เว้าบาปกูเนาะสู ตายไปจากใจหั้นนะ
อุ้ย กินเหล้าหลาย
อืมถ้าแตกมันจะ
ก็ได้ยินข่าวว่าขี่มอเตอร์ไซค์ลงคลองก่อนลง
ยามได้อีก
ตะกี้แม่
บ่ละบ่ละบ่ละ
อีหยองตัวว่าแม่
หืมบ่มีอีกเที่ยดอก
อีหยอง
อืม
มาขบุก พี่น้องแต่
มึงได้ยินเสียงนกมันหวงบ่
เอาเสียงนกเดี๋ยว
อืม
กูว่ามันเสียงคนเว้า
เสียงนกขุนทอง
เอาอันเล็กเขาเจ้าขัวก่อนนะมันติมึง
อืมแต่ว่ากูบ่มักกลัวมันกูว่ามันนั่นเป็นไข่
มันกันกัน
มันเป็นไข่อัน เวลาเรากินแล้วมันเป็นไข่ติดปากกันนะ
อันนี้ว่าเป็นแต่
อืม
อันนี้ไปเก็บมาจากไสก่อน
เก็บมาแต่ภู
เอามีผู้ความ เฮ็ดออกบ่ เอาแต่บกบกแล้วบ่เอานิ้วนะ
เดี๋ยวนี้มันออกบ่บุญ ว่าสิไปเบิ่งว่าสิไปหาเลาะเล่นดูกูเซ็ง
เอาผู้บ่าวกู มาได้เจียบ่ บ่าววัดนี่
โอ้ย ไอ้วัดนะ
อืม
เดี๋ยวนี้เรา
แล้วได้เมียไป
บ่
อ้าสู่แต่ว่ากูจำหน้าแล้วบ่ได้ดอกกูจำได้แต่ชื่อ
กูก็จำหน้าแล้วกูก็จำบ่ได้
<laughs> มึงอยู่นี่มึงก็สิจำบ่ได้
บ่ได้เห็นแล้วหลายปีแล้วกูบ่ได้อยู่บ้านหลายปีแล้วเนาะ
อืม
กูเขาก็กลับมาอยู่บ้าน
ตะกี้ ตะกี้มาเยี่ยมมามาหายานี่พี่น้องจะมีผู้บ่าวเด้ มีผู้บ่าวมักเนาะ
<laughs>
<laughs> ไปไปขึ้นนั่นบักไฟแล้วก็ไปลักนั่น
เป็นระบักแง้วเขาเจ้า
บักแง้วบักแง้วกับบักไฟนี่ ดกดกไปก็ไปก็เป็นกลุ่มหมดเด้ ไปลักกันนี่ไปหลายคนปานนั้น <laughs> แต่เขาเจ้าก็บ่แพงดอกมันมันหลาย
แตกเซลๆอยู่เทิงปลายอันต้นบักไฟ
เราลองเพลงอ้อมๆติบัดนี้
อืมลำใส่กันเนาะ
อืม คิดว่าสมัยตะกี้เนาะ
มึงจำได้ว่าที่กูคุ้มให้มึงลำตั้งแต่กี้นั่น มึงเมื่อยมึงเมื่อยเห็นไหมตอนที่ว่าท่องก่อนลำบอกตั้งแต่หัดลำแรกๆพุ่น
กูจำบ่ได้ นั่นไป
เอา เทียนกูคุ้มให้มึงร้องเพลงกัน เพลงคู่หั่นแหม
เพลงหยัง
เพลงอีหยังก่อนเนาะ ที่มึงหัดลำก่อนตั้งแต่แรกๆตั้งแต่มึงหัดลำซิ่งพุ่นแหมหึ
เพลงดอกอ้อบ่ เพลงไผเพลงกู มึงลองเป็นผู้ชายเตี่ย
เออตั้งแต่กี้อัน
กูจำบ่ได้
อัน <laughs> แต่ว่าเพลงอีหยังบ่ล่ะกูจื้อบ่ได้เลย
<laughs> ดอกอ้อกับสอนบ่
บ่อันหมู่เอ้ยหมู่อีหยังหั่นแหม
โอ้ <laughs> โอ้เพลงลูกแพรไหมไทยนั่นว่ะ
เออ
หมู่เอ้ยหมู่อยากให้หมู่ซอยเฮาได้บ่น่ะแม่
เออ
มึงลองบ่ถูกกันน่ะ
อืมม่วนแล้วซั่นเนาะ
<laughs> เดี๋ยวนี้เขามาเฮ็ดเล่นอันนี้แล้วเพื่อนเอ๋ยกินเหล้าเมาบ่เสียวเนี่ย
เออเพลงอันยายเพลงเอ้ยอันหยังก็เนาะ
อืม
เอ้ยก็ฮะ
กับเพลงมันลูกแพรไหมไทยนั่นล่ะ
เอ้ยเอ้ยอยู่ปฐมแหม บ่จิเลาะมัน cover แหม
อ่าไม้พัชรี
เออของเอ้ยใหม่เนาะ
กับดอกเหมยเอามา cover จะไปเฮ็ด cover อยู่มึงไปเบิ่งให้กูแหน่เด้อ
อืม
มึงติดตามกูไปนี่
ติดตามอยู่ เอาโทรศัพท์กูห่างแหมมันมรณภาพตั้งแต่โดนแล้วนะ
<laughs> มึงก็บ่บูรณะไหม
<laughs> กูกำลังหาทรัพย์อยู่กูถ่ายเงินสามีกูออกกัน
พวงที่น้องเนี่ย
อืม
พวงไปใส่ พวง
พอแล้วไปงานศพ
เอาเผื่อผู้ที่หยุดกับพวกผู้ใดตาย
เออก็นี่แหละก็งานศพนี่แหละ
มันก็มันดีอยู่เด้
มันอยู่แต่ว่าคันขัวแล้วมันสิเป็นไข่กูบ่มัก
ไข่ แซ่บพี่น้องมาขบก มาขบก หมูเอ้ยหมู อยากให้หมูซอยเฮาได้บ่ว่าติ
ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยเลย
เอามึงลองลองดูกูสิลอง
เฮ้อกูจื้อบ่ได้แล้ว
เว้าออกมาเลยหมอเลยแม่
บ่ลองบ่ได้ก็คุ้มกันลองติเอาไปบ่สิตีกันบ่บัดนี้
มึงก็จำได้บ่ กูจำบ่ได้เด้
บ่ลองบ่ได้ก็สิลองบ่ลองบ่ได้ก็คุ้มให้กันลองติ เฮ้อกูเศร้ากูเมื่อยกูเมื่อยติ
มึงเหรอคุ้มกู
กูเมื่อยติเอาไปบ่สิตีกันบัดนี้ตีกันนำบ่ร้องเพลง
คุ้มกูลองติ แต่อย่ากลัวเนาะ
กับอันนึงอันที่ว่า กับอันที่นึงที่ว่ามึงอันอันนั้นแหมอิหยังก็เนาะ
ยัง
ไอ้ที่ว่าหัดท่องก่อนลำมัน มึงลำทำนองอิหยังบ่เป็นทำนองลำสิ่งเด้บ่ก่อนลำสิ่งเด้
นั่นแหละ มึงก็จำได้วะกูก็จำบ่ได้วะ
จำได้ปะสมองกูดีขึ้นอย่างนี้
<laughs> แต่ว่ากูจำยังบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
อันที่บ้าน เพชรสังคมหั่นแหม
อหย่างเพศสังคม
แล้วมาบัดนี้เพชรสังคมมาถึงแล้วอย่างที่มึงว่าน่ะที่มึงท่องแต่ตะกี้นะ
โอ้กูลืมหมดแล้วกูจำบ่ได้
มันเป็นมันเป็นทำนองกาฬสินธุ์บ่ ประมาณนี้
มันก็จำได้วะ
จำได้ตัว ที่กูหัวขวนมึงหั่นแหม
จำบ่ได้ดอก
พาบ่เป็นนะสุ
แต่อันเลี้ยงร้องเพลงนี่กูหัวแต่ซึมเขา
เขาก็ซึมติ
เราจะคิดว่า หมูเอ้ยหมูอยากให้หมูใส่เฮาได้บ่ร้องต่อได้ไหมติ
บ่ลองกัน บ่ลองบ่ได้ก็คุ้มกันลองติอยู่ทางปลายไม้พร้อมพุ่นเด้
เออต้องไก่บักบักไฟเนาะ
แต่ปลายตัวบอกไฟ ม่วนว่าซะ
เดี๋ยวนี้คือสิบ่เหลือแล้วเนาะตัวบักไฟจังซี่เนาะเขาเจ้า
เหลือ ตั้งบ่แม่นฤดู
แต่เขาเจ้าอั่นไถไร่ไถนาไปอยู่นำไร่นำนาหมดแล้วพังลงไป
อืม มีอยู่เด้ล่ะแต่ว่าหัก หักบ่หลายคือเก่าแหม
อืม
ต้นสวนพ่อใหญ่แป้งให้มัน
โอ้อีนี่ <laughs> มันตด
ม่วนบ่สู้ กูไม่ได้ตั้งใจ
มาตดใส่กูหยัง
กูไม่ได้ตั้งใจเมื่อกี้
มึงโบนวะ ดากมึงโบนวะ
เนี่ยมึงไม่ได้ตั้งใจกูก้มกูสิแบบบักบก
โอ้ โอ้ยเก็บตัว โอ้ยพี่น้องตำหนิก่อนเด้อคลิปนี้เด้อ
กูไม่ได้ตั้งใจนะแต่กู กูก้ม